Ford Next Gen นะครับเขาจะมี FordPass ให้อยู่แล้ว วันนี้นะครับที่เราทำกันอยู่ ตอนนี้ระบบ FordPass ล่ม ใช้งานไม่ได้หมุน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 อยู่อย่างนี้ ใช้ Digital Key ของผมสั่งงานแทนได้ เป็นแอป Digital Key ของทางเรานะ ไม่ใช่ FordPass ตอนนี้รถไม่ล็อกใช่ไหมผมจะสั่งล็อก แน่ล็อกแล้ว ปลดล็อก ปลดล็อกก็ได้ อ่า ไม่แน่ใจฝาท้ายได้ได้ใส่ไปหรือเปล่านะ โอ้ ฝาท้ายก็ได้ มองเห็นไหมแต่ FordPass ไม่แน่ใจว่ามีปุ่มเปิดฝาท้ายหรือเปล่านะผมสั่งปิดไปแล้ว <laughs> ปิดแล้วเห็นไหมเราสามารถสตาร์ทได้เช่นกัน แล้วก็มันจะไม่หน่วงเหมือน FordPass นะ กดปั๊บ แตะปุ๊บ ดูนะ อ่ะหนึ่งสองสาม อืมโอเค สั่งได้หมดเลยเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยไม่มี delay ไม่มีหน่วงไม่มีอะไรนะอ่าโอเค สามารถเติมเต็มการทำงานใช้งานร่วมกันกับ FordPass ได้เลย